สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะลองมารีวิวพิซซ่าของ Tesco Lotus นะคะ ซื้อมาจะเป็นหน้าไส้กรอกไก่นะคะ จะเป็นแบบแช่แข็งมาแล้ว ซึ่งสามารถไมโครเวฟได้เลย สองถึงสาม นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะคะ พอแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแผ่นแบบนี้เลย จะมีหน้าไส้กรอกชีส แล้วก็เครื่องมาแน่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเวฟดูนะคะ ใช้ความร้อนสูงสุดนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาไปที่ สาม นาทีนะคะ นี่นะคะก็ สุกแล้วเรียบร้อยนะคะ ครบระยะเวลาแล้ว สาม นาทีเนาะ เดี๋ยวมาลองหั่นกันนะคะว่า เอ่อ เนื้อแป้งจะเป็นยังไงนะคะ รสชาติจะเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้ลองหั่นด้านที่ไม่ค่อยมีชีสเท่าไหร่ แล้วก็มันจะดูเหนียวๆหน่อยเนาะ เราไม่รู้ว่าหรือว่าเราตั้งเวลา ไม่เหมาะหรืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูอีกด้านหนึ่งเนาะ พอหั่นออกมาแล้วเหมือนด้านนี้มันจะมีชีส แล้วก็พวกซอสอะไรมากองกันอยู่ตรงนี้เยอะเนาะ หั่นออกมาแล้ว แล้วก็ลองชิมแล้วรู้สึกว่ารสชาติโอเคเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะลองชิมนะคะ Tesco Lotus จัดโปรอยู่ซื้อมา เจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะ กล่องนี้ไปลองกันได้เลยค่ะ